โอเคครับก่อนอื่นต้องกราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่น่ารักกันด้วยนะครับผมพบกับทางช่อง ฮีโร่แมน ชาแนล ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่จะมานำเสนอข้อมูลข่าวสารหรือว่าแนะนำโปรแกรมดีๆวันนี้นะครับแอดมินมีข่าวดีมาบอกเกี่ยวกับเงินเยียวยาเด็ก หลักเกณฑ์นะครับไม่ต้องลงทะเบียนเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกัน แหล่งที่มาของข่าวนะครับ Facebook Fanpage ฮีโร่แมน Thailand เดี๋ยวแอดมินจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างให้เพื่อนๆมาดูรายละเอียดหรือว่ามาดูข่าวอื่นๆก็ได้นะครับเมื่อคลิกเข้ามาที่เว็บไซต์แล้วมันจะเด้งเข้าสู่เว็บไซต์ข่าวของเก่งนิวนั่นเองเขาบอกว่าเช็คหลักเกณฑ์เยียวยาเด็กไม่ต้องลงทะเบียน มาดูรายละเอียดกันครับวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนะครับผม ก็ หลักการที่รัฐนะครับได้ออกมาตรการเยียวยากลุ่มเปราะบางซึ่งจะเป็นสามกลุ่มด้วยกันคือกลุ่มเด็กแรกเกิดหกขวบกลุ่มผู้สูงอายุและผู้พิการนะครับซึ่งจะได้รับเงิน สามพัน บาทเป็นเวลาสามเดือนซึ่งล่าสุดนะครับทางเพจสำนักงานประชาสัมพันธ์เขตเจ็ดกรมประชาสัมพันธ์ก็ได้ออกมาชี้แจงหลักเกณฑ์สำหรับการจ่ายเงินให้กับเด็กแรกเกิดหกขวบว่า หลักเกณฑ์จ่ายเงินเยียวยา สามพัน บาทนะครับสำหรับเด็กแรกเกิดหกขวบจำนวน หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบหก คนนะครับโดยจะใช้ฐานข้อมูลจากเด็กที่ได้รับเงินอุดหนุนเด็กหกร้อยบาทณ วันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม หกสาม นะครับไม่ต้องลงทะเบียนใหม่และแม้ว่านะครับพ่อแม่นะครับจะได้รับเงินเยียวยาเอ่อเราไม่ทิ้งกันนะครับหรือว่าเงินเยียวยาเกษตรกรเดือนละ ห้าพัน บาทมาแล้วก็ตามนะครับก็เด็กก็จะได้รับนะครับเงินเยียวยา สามพัน บาทนี้เพราะว่าเป็นเงินคนละส่วนกันนะครับก็เป็นข่าวดีเลยนะครับสำหรับเด็กแรกเกิด นี่นะครับก็สรุปคือเด็กนะครับที่ได้รับเงินอุดหนุนนะครับหกร้อยบาทในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็จะได้รับเงินเยียวยาเพิ่มนะครับ สามพัน บาทนี้ทุกคนโดยจะโอนเงินเข้าบัญชีนะครับเดียวกันที่ได้รับเงินอุดอดอุดหนุนเด็กนะครับต้องกราบขออภัยส่วนวันโอนเงินน่าจะเป็นช่วงปลายเดือนมิถุนายนนะครับถึงต้นเดือนกรกฎาคมนะครับก็เป็นข่าวดีสำหรับ ช่อง ฮีโร่แมน ชาแนล นะครับที่นำข้อมูลข่าวสารนะครับมาฝากเพื่อนๆหวังว่าเพื่อนๆจะได้รับข้อมูลข่าวสารนี้นะครับเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยอย่าลืมกดติดตามช่อง ฮีโร่แมน ชาแนล นะครับเพื่อไม่พลาดข้อมูลข่าวสารในครั้งต่อไปเมื่อทางช่องได้ลงนะครับถ้าเพื่อนๆกดที่รูปกระดิ่งมันจะเด้งแจ้งเตือนวันนี้ก็ผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยเพื่อนๆไว้ณที่นี้ด้วยวันนี้ก็กราบสวัสดีครับ